ทำสปาเกตตี้ขี้เมาไก่ให้ครอบครัวสามีทานกันค่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าทุกคนจะชอบกันไหมค่ะ นี่เป็นอาหารมื้อหลักของวันนี้นะคะ หลังจากที่กินต้มยำทะเลเป็นอาหารเรียกน้ำย่อยกันแล้วค่ะ ที่จะไปทำก็จะมาหั่นไก่เพื่อทำการหมักไว้ก่อนค่ะ เป็นไก่ส่วนสะโพกที่เลาะหนังกับกระดูกออกแล้วนะคะ ก็จะหมักด้วยผงปรุงรสค่ะ ตามด้วยน้ำมันหอย ก็จะใส่น้ำตาลมะพร้าวไปด้วยนิดหน่อยนะคะปุกนี้ก็คือซื้อมาเพื่อมาทำอาหารบ้านพ่อกับแม่เลยค่ะนั้นก็จะทำการคนๆเพื่อหมักไก่ให้เข้ากับเครื่องปรุงนะคะนี่ก็คือเตรียมตั้งแต่ก่อนทำต้มยำอีกนะคะ ผักที่จะใส่ผัดขี้เมาวันนี้ก็จะมีพริกสีแดงค่ะ จะไม่เผ็ดมากนะคะ จะเป็นแบบเผ็ดกลางค่ะ ก็จะมีถั่วฝักยาวนะคะ ก็คือหั่นเตรียมรอไว้ค่ะส่วนวัตถุดิบหลักของเราวันนี้ก็คือกระเพราไทยหอมๆเลยค่ะ คุณหลาย ๆ ท่านมากๆเลยนะคะ ที่แนะนำเมนูใส่ใบกระเพรากันมา พออยู่ต่างประเทศวัตถุดิบมันจำกัดค่ะ ก็คือหาได้เท่าที่มีนะคะ ว่าจะทำเมนูอะไรเด็ดใบกระเพราของเราเสร็จแล้วก็มาทำการต้มเส้นสปาเกตตี้ค่ะหม้อนี้จะกินกันทั้งหมด 4 คนนะคะดีสามีเขามีเส้นสปาเกตตี้โปรตีนที่เขาจะกินมาใส่เองค่ะ ก็มาทำการสับพริกกับกระเทียมไว้รอเลยค่ะระหว่างที่เราเตรียมวัตถุดิบอื่นๆนะคะ แม่สามีก็คือน่ารักมากๆเลยค่ะ มาดูเส้นสปาเกตตี้ให้เพราะว่าผักจะไม่พอนะคะ ก็เลยไปเอาแครอทมาใส่อีกหัวหนึ่งค่ะ บ้านนี้ทุกคนก็คือชอบกินผักมากๆเลยค่ะ บอกว่าวัตถุดิบทุกอย่างก็คือเตรียมก่อนที่จะไปกินต้มยำกันนะคะ กินต้มยำกันเสร็จเราก็จะมาเริ่มทำผัดขี้เมาค่ะกระทะใส่น้ำมันลงไปตามด้วยพริกกับกระเทียมที่เราสับไว้ค่ะ ผัดให้พริกกับกระเทียมส่งกลิ่นหอมค่ะ แล้วก็ตามด้วยไก่ที่เราหมักไว้ค่ะ จะผัดไปสักพักหนึ่งเลยนะคะ ให้ไก่ของเราสุกดีค่ะ ก็จะตามด้วยผักต่างๆค่ะปกติผักเวลาที่จะเอามาใส่พวกผัดเส้น เราก็จะเอาไปลวกน้ำร้อนก่อนนะคะแต่ว่าวันนี้ไม่ได้ลวกค่ะ พอดีเตรียมหลายอย่างก็เลยลืม ผัดทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ เราก็จะมาปรุงรสอีกรอบค่ะ ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปนะคะ ก็ตามด้วยน้ำมันหอยค่ะ ใส่น้ำตาลมะพร้าวไปด้วย 1 ช้อนชานะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาค่ะ ปรุงรสค่อนข้างจะจัดนิดนึงนะคะ เพราะว่าต้องใส่เส้นสปาเกตตี้ค่อนข้างจะเยอะเลยค่ะ ผัดทุกอย่างให้ผักของเราสุกเข้ากันดีแล้วก็ชิมรสชาติดูค่ะชาติอร่อยกลมกล่อมแล้วนะคะ ก็ตามด้วยเส้นสปาเกตตี้ค่ะก็คือเริ่มจับเป็นก้อนนะคะ เพราะว่าลวกไว้ตั้งแต่ก่อนที่จะกินต้มยำกันค่ะ ผัดทุกอย่างให้เข้ากันดีนะคะ แล้วก็ชิมรสชาติอีกสักรอบกับเส้นสปาเกตตี้ค่ะ ชาติอร่อยแล้วนะคะ แล้วก็ตามด้วยใบกระเพราไทยหอมๆเลยค่ะจากนั้นก็ผัดทุกอย่างให้เข้ากันอีกสักรอบค่ะแอบเติมซีอิ๊วดำไปนิดนึงนะคะ เพื่อแต่งสีให้เส้นดูน่ากินมากขึ้นค่ะอย่างได้ที่แล้วก็ปิดท้ายด้วยพริกไทยดำป่นอีกรอบนะคะได้เตรียมตัวจะมาทำเมนูนี้เลยค่ะ เสียดายที่ไม่ได้หยิบพริกแห้งที่บ้านมาด้วย สปาเกตตี้ขี้เมาไก่ของเราเสร็จแล้วนะคะ ก็ตักใส่จานให้แต่ละคนค่ะจานแม่เอาไปอุ่นนะคะ มันค่อนข้างจะร้อนค่ะ ก็เลยต้องใช้ผ้าจับคนก็รอประมาณ 15 นาทีนะคะ หลังจากที่กินต้มยำกันเสร็จก็มากินสปาเกตตี้ผัดขี้เมาไก่ต่อเลยค่ะ มีหลายคอมเมนต์นะคะ บอกว่าทำอาหารน้อย ปกติคนที่นี่ค่อนข้างจะกินกันแบบ3คอร์สเลยค่ะ จะกินเป็นมื้อเรียกน้ำย่อยมื้อหลักแล้วก็มีของหวานค่ะจะบอกว่าคนที่ดู enjoy มากที่สุดก็คือน้องชายสามีนะคะ อาหารที่เขาชอบส่วนใหญ่จะเป็นอาหารสเปนอาหารอาร์เจนตินาพอวันนี้เราทำสปาเกตตี้ผัดขี้เมาแบบไท ผู้ชายก็คือลุกไปเติมแล้วก็กินหมดก่อนเพื่อนเลยค่ะ เขาบอกว่าอร่อยมากๆเลยค่ะ น่าจะทำจานนี้ให้กินบ่อยๆ คนอื่นก็คงไม่ต้องบรรยายนะคะ ก็คือกินกันเกลี้ยงจานเกลี้ยงกระทะเลยค่ะ มีหลายคนนะคะ บอกว่าชอบกฎของบ้านนี้ คนทำไม่ต้องล้าง ใช่ค่ะ วันนี้ผู้ชายบ้านนี้ก็ทำการเก็บกวาดล้างจานนะคะ กับสามีก็มาช่วยกันเคลียร์จานค่ะ ส่วนน้องชายก็เป็นคนเก็บโต๊ะ ที่พ่อเป็นคนทำผัดกระเพรา เราก็เป็นคนเก็บกวาดล้างจานนะคะ แต่ว่าไม่ได้มีใครถ่ายให้ค่ะ บางทีเรารู้สึกว่าไม่อยากทำให้เขาเห็นเพียงเพราะว่าเราอยากได้วิดีโอเฉยๆค่ะ เรื่องอาหารน้อยก็คือแต่ละครั้งที่จะทำให้ครอบครัวสามีทานก็คือคุยกันก่อนแล้วนะคะ พวกอกไก่กี่ชิ้น ผักประมาณนี้พอไหม เส้นประมาณนี้พอไหม ไม่ต้องห่วงนะคะ